สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Cindy xxl พาทุกคนมาที่เขาใหญ่อีกแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ Cindy อยู่ที่หน้าร้าน Ribsman ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่น่าแวะมาก ๆ เลยนะคะ ร้าน Ribsman นะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะนี่เขามีอุโมงค์ฆ่าเชื้อด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าให้อยู่ในอุโมงค์นี้ ห้า วินาที วันนี้เราสั่ง American Pork Ribs นะคะ หรือว่า Spare Ribs สไตล์อเมริกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เขาจะมีเสิร์ฟเป็นขนมปังมาให้ก่อนที่ main course จะมานะคะ รวมถึงที่นี่เขาจะมีดนตรีสดทุกวันด้วยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งถ้าเกิดใครที่ขับผ่านมาแถวนี้นะคะ หรือว่าอยากจะแวะมานั่งแบบชิลๆรับอากาศเย็นๆ ก็คือแนะนำได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีมุมด้านโน้นนะคะ ซึ่งสามารถที่จะนั่งฟังดนตรีแล้วก็ทานอาหารได้ด้วย feel จะคล้ายๆกับ Midwinter ค่ะ จะมีอาหารสไตล์ไทยแล้วก็สไตล์อเมริกันด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแนวไหนได้เลย เดี๋ยวซินดี้ขอชิมก่อนนะ แนะนำนิดนึงเป็นหมูนุ่มจิ้มแจ่วค่ะ หมูนุ่มเข้ามาพร้อมแจ่วที่สำคัญมากับข้าวจี่ด้วยอ่าเราอยู่ที่ Labaris Hotel นะคะ ซึ่งที่เนี่ยนะคะจะมีกิมมิคก็คือเข้ามาใน Wonderland ของเขานะคะ พอเดินเข้ามาแล้วมันเหมือนเราก้าวเข้ามาในอีกดินแดนหนึ่งจริง ๆ ค่ะ เดินตรงมาจากด้านนั้นนะคะ ก็จะถึงจุดเช็คอินค่ะ ซึ่งจุดเช็คอินตรงนี้ค่ะ ก็จะมีประตูซึ่งเป็นหนึ่งใน Wonderland ของเขา เบอร์ของประตูจะไม่ตรงกัน สอง สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง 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 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคของเขานะคะ ที่ทำไว้แล้วก็น่ารักมาก ๆ ด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อกันนะคะ สังเกตได้นะคะว่าประตูแต่ละบานของที่นี่เขาไม่เหมือนกันเลยค่ะ มันเป็นการเล่นลูกเล่นที่น่ารักมากๆ รวมถึงห้องพักแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกันด้วยนะคะ รู้สึกได้จริง ๆ เลยก็คือที่เนี่ยเป็นดินแดนมหัศจรรย์ที่เราเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งจริง ๆ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ chapter ทู ค่ะ ก็คือ ล็อบบี้นั่นเอง หลังจากโซนล็อบบี้นะคะ เขาก็จะพาเราขึ้นไปที่ห้องพักแล้วค่ะ และด้านโน้นค่ะ ก็คือตึกทั้งสองตึกที่ซินดี้บอกเอาไว้ก็คือ Midnight Castle แล้วก็ Starry Castle ค่ะ chapter ที่ สาม ค่ะ Laughing Stone Garden Laughing Stone Garden จะมีทั้งหมด สอง โซนนะคะ โซนแรกจะเป็นสนามเด็กเล่น และโซนที่ สอง จะเป็นสนามฟุตบอลค่ะ ซึ่ง Laughing Stone Garden นะคะ จะนำทางเราไปสู่สวนกระจก หรือว่า Infinite Forest นั่นเอง Infinite Forest จะคอยลวงตาให้มึนงงว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน สมแล้วค่ะ ที่เป็นดินแดนมหัศจรรย์ ตอนนี้ Cindy xxl พาทุกคนมาอยู่ในห้องเบอร์ หนึ่งสองหก ค่ะ วิวที่นี่นะคะดีมากมีต้นไม้สมกับเป็นเขาใหญ่จริงๆค่ะ และที่นี่เขาพยายามทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่ในดินแดนมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งความขลังของใด ๆ ที่เขาจัดไว้ให้ต่างๆนะคะ เป็นไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์ มีความแบบดินแดนอะเรารู้สึกได้ถึงความขลังแบบนั้นเลยซินดี้ตรงมุมที่เป็นห้องน้ำนะคะ มีความเซ็กซี่มากๆ และ guest ของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้ก็คือน้องหมีอ้วนนั่นเองค่ะ มาดูความใส่ใจน่ารักน่ารักของเขานะคะ เขามีแจกสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็face mask ให้ด้วย ส่วนด้านนี้จะเป็น Go Green เขาไม่ได้เรียกเราว่าเป็นลูกค้านะคะ แต่เขาเรียกเราว่าเป็นนักเดินทาง ซึ่งพนักงานทุกคนนะคะ เรียกเราว่านักเดินทางหมดเลย ใบนี้นะคะเขาพูดถึง Go Green ค่ะ เขาบอกว่า Dear Wanderers ถ้าเกิดใช้ผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะซักให้เอาไว้ในอ่างอาบน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าไม่อยากซักก็เอาแขวนไว้บนราวค่ะ ก็เป็นการสื่อสารที่น่ารักแล้วก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่านักเดินทางก็จะได้ทราบด้วยว่าเราควรจะวางผ้าเช็ดตัวไว้ตรงไหนกันดี กรณีที่เราค้างมากกว่าหนึ่งคืน ด้านนี้ค่ะ เปิดออกมาก็จะเป็น foyer ของเราเองนะคะ ซึ่งเราสามารถแบบเดินออกมานั่งจิบกาแฟถ่ายรูป ทุกๆจุดของที่นี่นะคะ จะมีงานปั้นของตุ๊กตาที่อยู่ในดินแดนมหัศจรรย์ค่ะ ก็จะหน้าตาน่ารักน่ารักหน่อยนะคะ เป็นตะกต่ายที่มีเขาก็มี แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่ที่อยู่ด้านหน้าของ Hotel Labaris นะคะไป Rabbit Cafe มีอะไรอร่อยบ้างคะ
และแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นโกโก้ไซรัปรสครีมชีสด้านบนค่ะ รสชาติเข้มข้นไม่หวานมากนะคะ เมนูโซดาเป็นตัวนี้นะคะ
เลยค่ะ
เป็น fruity sunlight ค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำผลไม้รวมโซดาค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปทานข้าวกันนะคะ อันนี้คือเราเข้ามาในส่วนของโรงแรมแล้วนะคะ จะมีต้นคริสต์มาสเรียงรายอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศา เราเดินจากตัวโรงแรมมานะคะ ก็จะมีที่จอดรถ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารของเขา ร้านอาหารน่ารักมาก ถึงเวลาทานอาหารเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านอาหารของโรงแรมลาบาริสนะคะ ซึ่งมีความหรูหราค่ะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกทาน อาหารไทยแล้วก็อาหารต่างประเทศเลยค่ะ มีสเต็ก มีสลัดนะคะ รวมถึงมี à la carte ให้เลือกด้วย อาหารมาแล้วนะคะ วันนี้ซินดี้สั่งข้าวผัดหมูไข่ดาวค่ะ ส่วนอาหารของพี่แนทเป็นกะเพรากุ้งไข่ดาวเหมือนกันค่ะ ส่วนอาหารด้านหน้าของเราเป็นอาหารสำหรับคน healthy ก็คือยำผลไม้กุ้งสดค่ะ แซลมอนวาซาบิเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ขอชิมที่อันนี้ก่อนอย่างแรกเลยนะคะ แซลมอนวาซาบิ รสชาติเข้มข้นแล้วก็แซลมอนสดดีค่ะ ขอชิมส้มตำหน่อย ส้มตำผลไม้สดชื่นมากๆเลย หลังจากที่วันนี้ไปเที่ยวกันมาทั้งวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงแรมลาบาริสรวมถึง rabbit cafe มีที่สวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ และอากาศที่นี่ก็ดีมากเลยนะคะ ได้สูดโอโซนอย่างเต็มปอด เพราะว่าที่กรุงเทพอะค่ะ ตอนนี้ค่าฝุ่นสูงมากๆ ค่าฝุ่นในบางวันสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยค่ะสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างซินดี้นะคะ ถือว่าแย่มากๆเลยค่ะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ซินดี้เลือกทานอาหารเสริมนะคะของเฟรย่าค่ะ ขวดนี้มีชื่อว่าเฟรย่าอิมมูนนะคะ มีสารสกัดจากถั่งเช่าเห็ดหลินจือ รวมถึงคามูคามูเบต้ากลูแคน แล้วก็วิตามินซีมากมายหลายชนิดเลยค่ะ อาการภูมิแพ้หลักๆของซินดี้นะคะ เวลาที่เจอสิ่งกระตุ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นจมูกบล็อกค่ะ หายใจได้ข้างเดียว รวมถึงแสบตา มีน้ำมูกด้วยนะคะ ดังนั้นการทานอาหารเสริมเพื่อช่วยสร้างภูมิคุ้มกันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วนอนให้ครบ หกถึงแปด ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของเราเองค่ะ วันนี้ขอนอนก่อนนะ ง่วงมากเลย แล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวไหนกันต่อค่อยมาดูกันค่ะ เช้าแล้วนะคะ หลับสบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ซินดี้พาทุกคนมาที่หน้าห้องอาหารของเขานะคะ และนี่ก็คือ Cattle Queen ค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่สวยมากๆเลยค่ะ เขามีทั้งความสง่างาม แล้วก็ความสวยหวานอยู่ในตัวเอง ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ ได้เวลาทานอาหารเช้าแล้วนะคะ ที่นี่ลายอาหารค่อนข้างดีเลยค่ะ Egg Benedict ของที่นี่นะคะทำมาในไซส์มินิน่ารัก ดังนั้นถ้าเกิดใครที่แบบชอบอาหารวาไรตี้ลายอาหารที่นี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ก่อนที่จะทานอาหารตอนที่ท้องว่างก็ควรจะทานคอลลาเจนลงไปก่อน เพราะว่าคอลลาเจนจะดูดซึมได้ดีในตอนท้องว่างค่ะซินดี้เลือกเฟรย่าคอลลาเจนนะคะ ทานข้าวกันเลย ขอชิมซอสสตูไก่หน่อย หืม อร่อย โดยรวมแล้วลายอาหารที่นี่ไม่กาไก่นะคะ อาจจะไม่ได้แบบโดดเด่นในเรื่องของความจัดจ้านนะ อันสุดท้ายที่เราจะชิมนะคะ ก็คือ egg Benedict ค่ะ เพราะว่าน้ำซอสด้านบนนะคะสำคัญมาก เหมือนกันค่ะ รสชาติไม่ได้จัดจ้าน แต่ว่ายังมีความเป็น egg Benedict อยู่นะคะ โดยรวมแล้วดีค่ะ ถือว่าเป็น breakfast ที่ไม่กาไก่เลย กิน ทานข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ astaxanthin นั่นเองค่ะ เราอยู่ใน chapter ที่ ห้า นะคะ ซึ่งเป็น chapter สุดท้ายของอาณาจักรลาบาริสค่ะ จริงๆ เราเรียกเป็น pool ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกตัวเขาเองว่าเป็น creek ค่ะ creek ตรงเนี้ยนะคะ จะเป็น creek Infinite Pool gimmick จะเป็นแบบวนเป็นวงกลมนะคะว่ายไปวนไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดจบ ซึ่งก็ยังอยู่ในกิมมิคของความเป็นดินแดนมหัศจรรย์นั่นเองค่ะ จาก Infinite Pool เดินออกมาอีกนิดนึงจะเจอน้ำตกค่ะ เป็นธรรมชาติมากๆ อยากจะลงไปแหวกว่ายในน้ำนั่นมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขามีพี่ต้นไม้ใหญ่นะคะ ซึ่งไม่น่าจะเรียกว่าพี่ได้แล้ว เพราะว่าอายุเขามากกว่าร้อยปี ต้นไม้ต้นนี้นะคะ มากับที่เลย มีอายุยาวนานมากๆเลยค่ะ